บอนิกกี้อยากให้ถ่ายเด้อ ไม่ต้องถ่ายบอก
นิกกี้จ้า
ยายไม่ต้องถ่ายผมเลย
โอ้โหติดตามตั้งแต่วันแรกแล้วจ้า
ยายถินก็ไม่ต้องถ่ายเพราะว่าไม่ได้ติดตาม
โอ้โห
ติดตามให้หน่อย
ติดตามนิกกี้ให้
ติดตามหน่อย
นิกกี้นิก
หน่อย
โอ้ย
กี้นิก
มีช่องแล้วนะ
นิกกี้
กี้
ครับ
นิกกี้มีช่องแล้
นิกกี
ผม้มี
วเข้าไป
สตอ
ช่องแล้ว
ดูแล้วเมื่อคืนนี้
รี่
บอกว่า
ผมมีช่องแล้วนะครับแต่ตอนนี้ส่งสติ๊กเกอร์ให้ผมไม่ได้นะครับเพราะว่า
<laughs>
ชั่วโมงยังไม่ถึงนะครับ
โอ้โหั
คร บ
เออ
นอนนอนนอนลูก
นิกกี้น่า
นอน
นอนนอน
รักแล้ว นิกกี้มีช่องแล้วครับ
ตอนนี้ มี300 ชั่วโมง
ฮะ
300 ชั่วโมงแล้ว
เอา
อะไรสดด้วยเหรอ
300 ชั่วโมงก็ช่องจิมมี่ก็
ฮะ
ปิดแล้วมาโอนไปให้
มันโอนบ่
นิกกี้
อะไรนะ
ได้
นิกกี้นิกกี้มีช่องแล้วครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อช่องเป็นอะไรนะ
ผมมีช่องแล้วครับ
คุณนิกกี้
อืม
นิกกี้ไลฟ์สดเหรอถึงทำไมได้ชั่วโมงไวจัง
ยังไหลบ่ได้
<laughs>
นิกกี้เปิดช่องแล้วครับ
ขาดอยู่ประมาณ 3,600 ชั่วโมง
เหรอ โอ้โห
ขาดหลายแต่นะลูก
โอ้ก็เพิ่งจะเปิดเนาะ มันก็เดี๋ยวก็ได
มันคลิปน้อยไง
้
ต้องเอาคลิปรัวๆรัวๆ
ผมมีคลิปแล้วนะครับ
ตื่นเช้ามาก็เอาคลิปนิกกี้เลย คลิปแรกนะ
เปิดช่องแล้วครับ <chuckles>
นิกกี้ครับเป็นยังไงทำไมไม่ทักไม่ทายกันบ้างเลย
ทำไมไม่ทักไม่ทาย
ทำไมไม่ทักไม่ทายจำกันบ่ได้เลยบ่
ไฟหวาน
ได้อยู่
งอนครับ มีช่องแล้วงอน
มีช่องแล้วงอน
นิกกี้งอแง
โอ้ยโอ้โหสรุปแล้วถ้าดังกว่านี้ยิ่งหยิ่งนะเนี่ย
หวาย ว่าแล้วขออนุญาตผมยังครับถ่ายผมเนี่ยขออนุญาตผมยัง
<laughs> โอ้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ย ฟันก็จะหลุดหมดแล้วยังจะมาอีก
เฮ้ย
ให้ได้คลิปปังๆด้วยนะคะ
ดู
เจ้ามีช่องแล้ว เดี๋ยวก็จะเลย
นิกกี้
นอนนอน
ช่องค่อยไป
สรุปแล้วดังกว่านี้สงสัยเราจะได้
นอนลง
นี่นะคะ
จ้างถ่ายได้นี่
จ้างถ่ายแน่นอนนอนแล้
จ้างถ่ายแล้วนิกกี้ครับ
ว
นิกกี้ครับพนะโอ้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 พนะพนะ
เชื่อใจเลย
นั่นนะ
คืนนี้ไม่เงียบเหงา
อืม
นิกกี้เชื่อใจอย่างเดียว
เพื่อนหมดแล้วเห็นไหมเพิ่งมา ดำเลย
มารักกันโอ้ย ตกใจหมดเลย
<chuckles> ให้เขานอนดีกว่
มารักกันหน่อยมา
ดูฟันขาวไหม
า
ฟันขาวไหม
ฟันขาวเลยพนนะพนนะพนนะฟันโอ้ยไปแปรงฟัน
เหลือ ฟันหายไปไหนหมดแล้ว
<chuckles>
ฟันหายไปไหนหมดล่ะนิกกี้ ฟันหลุดด้วย ฟันหลุดไปไหน
ผมแก่แล้ว
โอ้
นี่จะเอา8 นาทีหรือ10 นาทีดีชั่วโมงมันถึงจะเล่ไว
เอาสิ
อะไรนะคะ
<chuckles>
ไม่รู้กี่คลิปถึงจะได้ไลฟ์สดได้ถ้าไลฟ์สดได้จะ
นี่นะคะ
ให้นิกกี้พูดเองเลย
<laughs>
โอ
นิกกี้มาคุ้ยกันหน่อยเร็ว
ตั้งไลฟ์สดไว้นิกกี้ ฮะ
อ๋อเห็นเพื่อนแล้ว
เว้าจังไดมีแต่
มานี่มานี่
ยัง
งั่งงั่ง
หางหมุน
จักได้อยาก
ง่องง่อง
หางหมุน
ได้หยังกับบจัก
นี่แหละเนาะ
ยิ้ม
สังเกตเลย
เหนื่อยเหรอ
โอ้อยากได้เมีย
โอ้พ่อไม่แต่งเมียให้
เออ พัดอยากได้เมีย นั่นเห็นบอถือใจอยากได้เมียบ่ลูก โอ้
<laughs>
พ่อเอ้ยผมอยากได้เมีย
แต่งให้คงสิได้แต่งหลายบาทอยู่ดอกมันมีหลายโตเนาะ
นั่น
โอ้ย
ผู้สาวก็ดาย
เอาอ้อนอ้อนเลยอ้อนอ้อนอ้อนยาย
อืม
ยายแฮนนี่ยายถิน นะไปสู่ขอสาวให้หน่อย
อืม
เขาบ่ให้ขอดอกเขาให้เอาโลด
เดี๋ยว
ไม่
คันรูปหล่อปานนี้เนาะ
รอผูกโบสีชมพู
<laughs>
เอ้ยนิกกี้อันนี้บอนิกกี้โอ้
เป็น
เขาบ่ให้แต่ง
เดี๋ยว
สไตล์
ดอก
ติดตามยัง ติดตามได้ไม่งั้นไม่ได้บล็อกเลยนะนิกกี้เนาะ
อืม
บล็อกเลย
เออบล็อกเลยนิกกี้บอก
เอา
ใช่ละเดี๋ยวถ่ายกินเนี่ย อันจะเผาคุยนิกกี้จะเผาบล็อกถ่ายสักก่อนจาก
เอา
เอา
8 นาที
โอ้ ถ้านิกกี้คุยตอนนี้ผมก็ไปเลยผมกับบอยู่คือกันได้ย่ายเลย เจ้า
เดี๋ยวเอาถุงทองมาเล่นด้วย
สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่ที่กกอกนะคะนี่ค่ะนิกกี้
อืม
นอนแล้ว
สู่ขอถุงทองแหม
นิกกี้จ๋า
อืม
นิกกี้
เห็นสาวมาเรียกแล้ว
สู่ขอถุงทองอ่ะ
ถ้าทำไมไม่คุยกันบ้างเลยปกติก็จะอ้อนนะหนูดูโอ้
อา
โอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
้
ดูไหมหล่อไหมเนี่ยดูไหมหล่อไหมเนี่ย smart ไหมเนี่ย
อาเจ้าสิไปใส่บัดนี้คนน่ะ โอ
สมาร์ท
้ยหล่อสุดๆเลยทีนี้
งามบ่เนี่ยคุณนะ
หล่อ
งามบ่
รู้ไหมค่าไปหาหมอเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
สุดๆเลย เท่าไหร่รู้ไหม
แต่ว่าบ่เบิ่งคลิปเลยเนาะ
บ่แล้ว
1,850 บาท
โอ้จิ๊บจิ๊บ
งามบ่โดนดอกนั่น
ยายให้นี่สมทบทุน2 บาท
สมทบทุน2 บาท
สมทบทุน 2 บาท
บ่ล่ะ
ยายถินสม้ทบทุน1
โอ
บาท
บ่ล่ะบ่ล่ะมาจุ๊บจุ๊บกันก่อนมา
เออ สมทบทุนสมทบทุน
ไม่รักกันเลยนะวันนี้นะไม่รักกันเลยมารักกันมา
กินหมูปิ้งฟรีไม่รับ
โอ้ ยมาสะบัดคนเดียวบาทเนี่ย
<chuckles>
นี่คุณ
เอาใส่ออก
โอ้ยพ่นนะขนพ่นนะ
ไปอาบน้ำมาแล้วก็มา <laughs>
โอ้ยไปอาบน้ำมาเลยก็ได้
มันเป็นแบบนี้นะแม่มันแบบว่าเอาเห็บเอาอะไรออกแล้วมันขั้นมันอ่ะนะ
มันก็หยะโต
อืม
มันหยะโตมันก็กลายโตมันแยะนะ มา
สบายตัวแล้วคันคันแงกๆๆๆเหมือนเรามีเหาเยอะนี่แหละ
รักกันมา มารักกันมา รักกันไหม
ไปหาสวยเร็ว
ตอนนี้ก็ประมูลขายโทรศัพท์นะครับ5 6 7 7 เครื่องครับเครื่องละ350
ค่ะ
<laughs>
ยังไม่หมดยังมี
ครับ
มีประมูลขาย
ในกระเป๋า
มีทั้ง
โทรศัพท์ด้วย
นิกกี้มันหายใจเร็วเนาะ
โน้ตทั้งโอโป
อืม
นะครับทั้งซัมซุงทั้งโอโป
ไปหาพี่สวยเร็วหาพี่สวยเร็ว
รักกัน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 มารักกันเร็ว
ก็เครื่องละ 350นะครับ
เหมือนงอนยายฮันนี่อ่ะ
รักกันรักกัน มารักกันมา
วีโก้ก็มีนะ
จุ๊บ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 
นี่นะคะยายฮันนี่ป๊าดจุ๊บจุ๊บยายฮันนี่แล
วีโก้นะครับ วีโก้
รักกันรักกันรักกัน
้ว
อันนี้
รักกันรักกันรักกัน
บ่เห็นหน้าเจ้าเลย
โก้ วีโก้ก็
รักกันรัก
มาเดี๋ยว
มีนะ
กัน
ถ่ายให้มา
ขายฟรีครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
บ่เห็นหน้าเจ้าเลย
เอาหอมหอม
ครับ
หอมหอม
รักกันรักกัน
ไม่ได้พ่อกันหลายมือหอมเลย
รักกัน โอ้ยบ่ให้หอม
หอม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เขายืดกล้องให้แล้ว
หอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จูจุ
เล่นโตเล่นโต
หอมหอมหอมโอ้เล่นตู้เลยเพิ่น จำกันบ่ได้แล้วบอก
บ่ได้แล้วปิดกินแล้วมัน้
โอ
<chuckles>
ว่า
ยพิษกินแล้ว
ปิดกินแล้วยายฮันนี่
เอามารักมา รักมา เอารักกันปกติจะหอมนะปกติจะ
ปิดกินแล้ว
อืม
โอ้ยอ่อน อันนี้
อืม
ไปมายิงนะรอแล้วยิงนะ
มีผู้ดูแลใหม่และลืมแล้ว
<chuckles>
รอแล้วยิงนะ อย่าให้รวยนะ
<laughs>
ถ้ารวยแล้วจะสวยให้ดู
<chuckles> จริงกันแล้วเนาะนิกกี้
ฟันเหมือนหักอ่ะฟันนิกกี้หักเปล่า
เนาะ อ่ะจุ๊บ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 
หือ ฟันหักแล้วบ่
ฟัน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บพุ่นนะพุ่นนะ
มันก็ไม่มีฟัน
พุ่นนะสิไปทางไหนบัดนี้
เริ่ม
ถ่ายภาพนิ่งของเธอเธอภาพหน้าปกของ
อู้มา
อืม
อุ้ย
อ่ะ ถ่ายคลิปแล้วฝากหน่อยนิกกี้ฝากหน่อย
อ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่ฟาก
อืม
ฝากดูโฆษณาเฮ้ยโฆษณาผมยังไม่มีครับ
ยังไม่ม
ผมเปิดรายีได้ยังไม่ได้
อืม
นิกกี้ชายเหลาเหลา
นะครับแล้วก็ฝากซื้อ ผลิตภัณฑ์นะครับในเครือมนโอมโฮมซับนะครับ
โอ้ มันอะไรกันนะ
นิกกี้ชายเหลาเหลา
ผ่านช่อง
นิกกี้สตอรี่
นิกกี้สตอรี่ด้วยนะขอบคุณนะครับ
ยัง
ขอบคุณนะครับ
นิกกี้สตอรี่ด้วยอ้าว
นิกกี้
ไปไหนล่ะยังไม่ถึง8เลยอย่าเพิ่งไป
สตอรี่ให้พี่เขาถ่ายก่อนนะ
วนเวียนวนเวียนท่าใหม่ท่าใหม่
เอา
ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ไหนได้ค่าคอมมาให้ผมด้วยนะเพราะผมให้ถ่ายนะ นี่
เดี๋ยวจะเอาให้
เปิดช่องแล้วเด้อ
ให้บาทหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาให้
1 บาท
1 บาท
ฝันดีนะครับ FC เจอกันใหม่คลิปหน้า
เงินทอน
ขอบคุณเช่นกันนะคะเห็นไหมคะนิกกี้มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่นะคะหายไป2
ให้มันจังได
เขา
คืน
ไปสปามาแล้วเขาสวยเลยนะ
หรอ
หล่อเหลาเขาโอเค
เขารอ
โอ้ย
เขารอ
สวยคนวะ
สมาร์ทมาดเท่
ผมมันสวยผมมันนุ่ม
ใช่แล้วเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นิกกี้ก็นะคะไปซื้อหล่อมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวสาวๆก็จะ ตึมเลยเนาะ
สาวๆจะจีบเขา
<laughs>
อืม
ต้องหาเงินแต่งแต่ไม่ต้องแต่งหรอก
รับรองว่าจะลำบากใจลุงจิมมี่อย่างแท้จริง
เพราะว่าเนาะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
มีเยอะอยู่แล้วสาวๆสาวๆที่โคกหนองนามีเยอะนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ TP โกโก้นะคะน้องใหม่เนาะขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ยช่วงนี้ไอ้หมุนไม่ได้ลงมา3 วัน